ครับ ในการเขียนภาษาปริวรรตแบบที่ 3 ครั้งนี้นะครับ ก็เป็นแบบฉบับของผมเองนะครับ ที่คิดค้นขึ้นมาเป็นตัวอย่างนะครับ หื้อหมู่เฮาได้พิจารณากั๋นเขียนนะครับ เพื่อหื้อคนอื่นนะครับ ตี้เป๋นบ่ใจ้คนเมืองนะครับ หรือคนเมืองตี้บ่ฮู้ภาษาล้านนานะครับ เป๋นคนไทย ฝรั่งมังค่า หรืออะหยังทั่วไปอะ เขาหื้อเข้ามาอ่านนะครับ เข้ามาอ่านโดยก๋านใจ๊หลักภาษาไทยนะครับ ทุกประก๋านนะครับ มาในก๋านอ่าน ยกเว้นนะครับ ยกเว้นกำตี้มันบ่เหมือนกั๋นนะครับ ผมได้ดัดแปลงนะ ก็คือกำตี้เป๋นเสียงโทพิเศษเนี่ยนะครับ อย่างเอี้ยผมจะเอาจุดประดับไว้นะครับ ต้องอ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับ เจ้านะครับ บ่ใจ้เจ้านะครับ ถ้าอ่านเป๋นไทยแล้วบ่มีจุดเนี่ย มันก็อ่านว่าเจ้า เสียงโทปกตินะครับ เจ้าเฮ้ยนะครับ เสียงโทพิเศษนะครับ อย่างอี้นะครับ ยกเว้น อันนี้เป๋นข้อยกเว้นนะครับ มันก็จ้องว่ามันเนื่องด้วยภาษาไทยกับภาษาล้านนามันบ่เหมือนกั๋นนะครับ ระบบก๋านผันเสียงบ่เหมือนกั๋น มันก็จะต้องมีก๋านดัดแปลงนะครับ อย่างตั๋วนี้นะครับ อย่างตั๋ว อย เนี่ยนะครับ ต้องอ่านออกเสียงยอยักษ์ไทยนะครับ ยอนะครับ อย่าง เห็นไหมครับ แต่ถ้าเป็นตัวยอยักษ์โดดๆ นี่แหละครับ ต้องอ่านเป๋นยอยักษ์เมืองนะครับ ยอยักษ์ล้านนา ย่างนะครับ ยอนะครับ ย่าง อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ยกเว้น ก็มีข้อยกเว้นอยู่ 4-5 ประก๋านนี้นะครับ นะครับ อย่างอี้นะครับ เห็นไหมครับ สมมติว่าเราไปเอาจุดใส่เสียงโทพิเศษนี่เรียบร้อยแล้วนะ ตั๋วอื่นมันก็สามารถสะกดได้หมดนะครับ ไปต๋ามนั้นนะครับ อย่างอี้นะครับ เศร้า เห็นไหมครับ ถ้าอย่างอี้แล้วครับ เศร้า เสียงโทปกตินะครับ เห็นไหม กำไทยเปิ้นจะอ่านว่าอย่าเศร้านะครับ ถ้าเฮาใส่จุดด้วยนะ เศร้า อย่างอี้แล้วครับ อย่างอี้แล้วครับ อันนี้มันก้อยนะครับ ก้อย เห็นไหมฮะ เขียนอย่างนี้ในก้อยนะครับ ก้อยนะครับ ถ้าเฮาใส่ไม้เอกแล้วครับ ก่อย ก่อย ก่อยนะครับ ก้อยแล้ว ก้อย ใส่ไม้โท เห็นไหมครับ ถ้าเอามาเขียนว่าหื้อเปิบ หื้อมันเป๋นอย่างอี้ เป๋นก้อยนะครับ นิ้วก้อยนะครับ มันก็จะต้องไปเขียนตั๋วนี้เป๋นก่อยอย่างเงี้ยครับ ก้อย มันก้อย ก้อยเขียนอย่างใดครับ อันนี้ก้อยอะ ก้อยเสียงโทปกติ ถ้าก้อยอะ ก้อยเขียนอย่างใด นิ้วก้อยอะครับ นิ้วก้อยเสียงโทพิเศษอะก็ใส่จุดไป ได้กู้เก๊า ได้กู้เสียงนะครับ ก้อย เห็นไหมครับ เขียนแบบผม ระบบแบบผมนี่ สามารถเขียนได้กู้เสียงนะครับ เอามาแล้วนะฮะ หื้อปรับ เสียงโทพิเศษนี่เสียงเดียวนะครับ ตั๋วอื่นๆสะกดไปต๋ามนั้นเลยนะครับ ท่านจะสะกดได้กู้เสียงนะครับ ท่านจะเสียงโทพิเศษนี่ท่านจะบ่ใส่จุดอย่างผมนี่ก็ได้นะครับ ท่านจะเอาเป๋นตั๋วเอี้ยง ตั๋วหนา ตั๋วขีดเส้นใต้ อะหยังก็สุดแล้วแต่นะครับ ขอหื้อคอมเมนต์ไว้ตังลุ่มนะครับ สุดท้ายนะครับ ขอหื้อหมายเหตุไว้นะครับว่า กำอย่างอี้ขออ่านเสียงโทพิเศษนะ กำอื่นๆ นี่สะกดไปต๋ามนั้นเลยนะครับ ได้กู้เสียงนะครับ หันก่อ ตี้ผมแสดงหื้อดูเนี่ยนะ หันก่อ ก้อย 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 มันจะก้อยหรือก้อยล่ะครับ ได้หมดนะครับ ได้หมดกู้เสียงนะครับ ทีนี้เอามาฟังเลยนะครับ งอกแงก งอกแงก ทะแหลก แทกแถ บอแว ซอแซ นักแก เจ้าเฮย เตียวสามขา ก๋างกาเจ้วเจ้ย สืบสาวไปเลย วิ่งวิด ไม้ก๊ามหนีบแขน แอ่นแอ่นตั๋วติด ก้อยก้อยสืบสาว สอยไป อย่างจ๊าจ๊าก็ว่าทำใจ๋ จะเอาไวๆ คืนเก่าเศร้าสร้อย คืนเก่าเศร้าสร้อย